สรุปนะครับประเด็นข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนนะครับนักลงทุนครับในส่วนของราคา นะฮะมีการปรับตัวลงมาอีกแล้วนะครับทำโลใหม่อย่างต่อเนื่องเลยเมื่อเช้านี้ลงไปทดสอบที่ สองพันหกร้อย ขออภัย สองพันห้าร้อยหกสิบสามจุดห้าสี่ แล้วต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับว่ายังไม่จบนะ ยังมีแนวโน้มที่จะลงต่อได้อยู่นะครับสำหรับราคาทองคำของเราซึ่งเดี๋ยวผมสรุปข่าวเสร็จจะกลับมาพูดถึงแนวโน้มทองคำทางด้านเทคนิคกันอีกครั้งครับก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมเราไปดูกันที่ดัชนีในตลาด Wall Street ก่อนนะครับเมื่อคืนนี้ปิดตัวเข้าสู่แดนผสมกันไปครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ และก็ NASDAQ นะครับปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกไปในวันพุธหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคที่สอดคล้องกันกับคาดการณ์ซึ่งก็ทำให้นักทุนนั้นมีความมั่นใจมากขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนหน้า ในคืนที่ผ่านมานะครับช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกระทรวงแรงงานของสหรัฐได้มีการเปิดเผยว่าดัชนี ซี พี ไอ ปรับตัวขึ้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมเมื่อเทียบแบบรายปีสอดคล้องกันกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์หลังจากที่ปรับตัวขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนครับ และถ้าเกิดว่าเทียบแบบรายเดือนแล้วนะครับดัชนี ซี พี ไอ นั้นเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมสอดคล้องกันกับคาดการณ์หลังจากที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนเช่นกันครับ ส่วนดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานหรือที่เรียกกันว่า Core ซี พี ไอ ซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานปรับตัวขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคมเมื่อเทียบแบบรายปีสอดคล้องกับคาดการณ์นะครับหลังจากที่ปรับตัวขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนเมื่อเทียบแบบรายเดือนดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานก็ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนตุลาคมสอดคล้องกับคาดการณ์หลังจากที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายนเช่นกันครับ ทีนี้มาดูการประเมินสถานการณ์ของนักวิเคราะห์ครับคุณแองเจโล เคอร์คาฟาสนักกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทเอ็ดวาร์ดโจนส์นะครับเขาได้กล่าวว่า นักลงทุนนั้นคลายความวิตกกังวลหลังจากดัชนี ซี พี ไอ ไม่ได้สูงกว่าการคาดการณ์และการที่ ซี พี ไอ ออกมาสอดคล้องกับการคาดการณ์เช่นนี้ทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมครับ ล่าสุดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูการเคลื่อนไหวของ Fed Watch ทู จาก ซี เอ็ม อี Group กันดีกว่าครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อเวลาที่ประกาศออกมาแล้วนะครับตลาดตีความตีความหมายกันอย่างไรบ้าง พบว่า สำหรับตัวเลขความน่าจะเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยในวันที่ สิบแปด ธันวาคม ยังคงมีความเป็นไปได้นะครับสูงถึง แปดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าเฟดนั้นน่าจะลดดอกเบี้ยลงอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ในทางกลับกันนะครับ เปอร์เซ็นต์คาดการณ์ว่าจะคงดอกเบี้ยนั้นอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกท่าน แสดงว่าในเดือนธันวาคมนี้เขาจะลดดอกเบี้ยอย่างนั้นเหรอคุณครับ ก็ต้องบอกว่ายังมีแนวโน้มอยู่ครับ อ้าวแล้วทำไมราคาทองไม่ขึ้นล่ะฮะ คือต้องบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้ว่า ตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าแนวโน้มของการลดอัตราดอกเบี้ย มันเป็นอะไรที่ตลาดเขารับรู้กันอยู่แล้วครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าความคาดหวังการลดดอกเบี้ยยังอยู่ในตลาดเพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ อะไรที่จะมาช่วยทองคำหน้าบายของเราเนี่ยก็อาจจะยังยากหน่อยครับ ยกเว้นแต่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะเริ่มมีมุมมองว่าโอ้ยอาจจะต้องลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจนั้นมันมีการปรับตัวลดอย่างรวดเร็วเลย เช่นตัวเลขเงินเฟ้อแบบลงแบบหนักๆเลยครับนักทุน แต่ก็ตามภาพที่เราได้เห็นครับเมื่อวานนี้คืออะไรครับ คือตัวเลขเงินเฟ้อส่วนใหญ่นั้นออกมาเนี่ยทรงตัวเท่ากันกับครั้งก่อนหน้า จะมีก็เพียงแค่รายปีที่ขยับปรับตัวสูงขึ้น แต่ก็ไม่ได้ขึ้นเกินคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ครับ ดังนั้นเนี่ย ตลาดก็เลยยังไม่เล่นประเด็นในเรื่องของดอกเบี้ยกัน พี่วิรัตถามมาว่าช่วงนี้เนี่ยเขาไม่ยิงกันแล้วเหรอครับ ไม่เลยครับ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ยิงนะ ต้องบอกว่ายังมีข่าวสงครามกันอย่างต่อเนื่อง ยังเมื่อเช้านี้นะครับเช้ามืดๆเนี่ยผมนั่งฟังข่าวอยู่ครับนักทุนครับ มันก็ยังมีประเด็นที่ว่าอิสราเอลเตรียมโจมตีนะครับ ฐานผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีประเด็นตรงนี้มาเนี่ยทองคำควรจะบินอย่างแรงเลยล่ะ แต่ที่นี้บางคนได้ยินผมพูดไปแบบนี้แล้วเขาก็จะเกิด เขาเรียกว่าแรงซื้อแรงเชียร์อยากจะกดบายณตอนนี้เลย ผมต้องขออนุญาตห้ามนักทุนไว้ก่อนเลยนะครับ การประเมินสถานการณ์ใดๆก็ตามแต่ที่เราได้พูดคุยกันไป มันไม่ได้มีความสำคัญอะไรขนาดนั้น สิ่งสำคัญก็คือว่าตลาดจะเล่นข่าวกันหรือไม่ จากปัจจุบันนี้ที่เราเห็นกราฟราคาทองคำยังคงขยับปรับตัวทำโลอย่างต่อเนื่อง นั่นแปลว่าเรื่องราวของสงคราม ต่อให้มีปัจจัยหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันอาจจะเป็นนัยสำคัญ คนเขายังไม่เล่นกัน เมื่อคนเขายังไม่เล่นกัน ขาบายเราก็ต้องรอครับ ส่วนขาเซลเขาก็จะรันกำไรต่อไป ขาบายตอนนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ลงสนามนะต้องแจ้งไว้ก่อนครับนักทุน เดี๋ยวผมจะกลับมาขยายความตรงนี้ให้ อ่ะย้อนกลับมาก่อนครับ เมื่อสรุปในส่วนของตัวประเด็นดัชนีในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาจบแล้วนะครับ เรามาดูตลาดหุ้นยุโรปกันนิดนึงว่าเป็นอย่างไร ตลาดหุ้นยุโรป โดยภาพรวมนะครับปิดตัวเข้าสู่แดนลบไปในวันพุธนะครับโดยดัชนีสต็อกหกร้อยปิดที่ระดับต่ำสุดในรอบสามเดือนเลยหลังจากถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แม้หุ้นกลุ่มพลังงานจะบวกขึ้นก็ตามขณะที่นักลงทุนนั้นยังคงมุ่งความสนใจไปที่การเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงการคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าเปิดเผยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่มีอะไรครับสำหรับตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวานมาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบครับคุณผู้ชมครับราคานะครับยังทรงๆนะเมื่อคืนนี้ลงไปทำโลใหม่เกือบจะหลุดสามเส้นเขียวของเราแต่ก็ยัง rebound กลับเข้ามาอยู่ในกรอบโซนการเทรดเดิมได้ มันมีนัยยะอะไรไหมคุณครับไม่ได้มีนัยยะอะไรเลยครับ สำนักข่าว InfoQuest มีการรายงานแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับว่า สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กนั้นปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปในวันพุธโดยได้รับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อเพื่อชดเชยการขาย short หรือภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่า short covering หลังจากที่ราคาน้ำมันเคลื่อนไหวแตะระดับต่ำสุดในรอบเกือบสองเดือน ขออภัยครับสองสัปดาห์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอันเนื่องมาจากการที่กลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโอเปกปรับลดคาดการอุปสงค์น้ำมัน ทั้งในปีนี้และปีหน้า นักลงทุนนั้นเข้าซื้อสัญญาน้ำมันนะครับเพื่อชดเชยการขาย short หลังจากราคาสัญญาน้ำมันนั้นปิดที่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบสองสัปดาห์หลังจากที่โอเปกปรับลดคาดการอุปสงค์น้ำมันทั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยระบุว่าอุปสงค์ที่อ่อนแอลงเนี่ยก็คือในจีนอินเดียและก็ประเทศอื่นๆในภูมิภาคโดยโอเปกได้มีการปรับลดคาดการอุปสงค์น้ำมันโลกเป็นเดือนที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันนั้นยังไม่สามารถกลับไปเป็นหน้า buy ทองคำได้อย่างชัดเจนครับ เมื่อกี้ผมพูดอะไรนะ เมื่อกี้ผมพูดถึงทองคำหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหมผมพูดถึงน้ำมันอยู่นะแหมเช้าๆนี่หัวเริ่มจะมึนๆอีกแล้วนะครับเนี่ยกราบขอประทานอภัยทุกท่านแต่โดยรวมก็นั่นแหละครับนี่คือสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบนั้นยังไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีบางคนที่ถามว่าแล้วอย่างนี้เราจะสามารถสะสมบายน้ำมันได้ตอนไหนส่วนตัวเลยก็แจ้งกับนักลงทุนอย่างชัดเจนตั้งแต่เมื่อวานนี้ว่าถ้าราคาน้ำมันดิบสามารถลงต่ำกว่าระดับ หกสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ผมว่าจะเริ่มสะสมแล้วสำหรับตัวของ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นราคาณปัจจุบันคือ หกสิบแปด เนี่ยอาจจะต้องเน้นในการนะครับย่อดัก buy แบบระยะสั้นไปก่อนเพราะเชื่อได้เลยว่าขา sell เขาน่าจะยังไม่ยอมอีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าตลาดยังคงมีประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของการเลือกตั้ง ซึ่งนักทุนก็ทราบกันแล้วใช่ไหมครับ เมื่อวานผมแจ้งแล้วว่ามันเป็นลบต่อทั้งราคาน้ำมัน และก็เป็นลบต่อทั้งราคาทองคำตรงนี้มันยังคลุมนะครับสถานะตลาดอยู่ มันก็เลยอาจจะลุ้นยากนิดนึงสำหรับขา buy ดังนั้นพี่ๆหน้า buy น้ำมันดิบ เฝ้าระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ จบในส่วนของตัวประเด็นน้ำมันกันไปนะครับนักลงทุนครับและข้ามมาที่เรื่องราวของการเมืองกันสักนิดหนึ่งครับสำนักข่าว InfoQuest นะครับคุณผู้ชมก็มีการรายงานนะครับบอกว่าพรรค Republican นี่กวาดเรียบเลย จ่อครองสภาล่างสหรัฐคาดคุมเบ็ดเสร็จสองสภา พรรค Republican ภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐใกล้จะได้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรครับเมื่อวันอังคารที่ สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งหากว่าสำเร็จนะครับก็จะทำให้พรรคครองอำนาจในสภาคองเกรสได้ทั้งหมด เปิดทางให้ทรัมป์ผลักดันนโยบายต่างๆ เมื่อกลับเข้าสู่ทำเนียบขาวในเดือนมกราคมครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องขยายความให้กับคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับมันหมายความว่าอะไรครับครองสองสภา คือมันก็จะเหมือนประเทศไทยเราครับ มีสภาที่เป็นสสกับสว โดยปกติแล้วนะครับในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนเขามักจะชอบให้สองสภานี้คานอำนาจกัน ก็คือฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นเดโมแครตฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นรีพับลิกัน เวลาที่มีร่างกฎหมายอะไรก็ตามแต่เมื่อนะครับผมมีการส่งต่อไปยังประธานาธิบดีเนี่ยนะครับ มันจะได้มีการกรองอย่างละเอียดก่อน แต่ทีนี้แล้วพอเข้าสู่ยุคของคุณลุงทรัมป์อีกรอบหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นว่าคุณลุงทรัมป์ซึ่งอยู่พรรครีพับลิกันสีแดง ครองได้ทั้งสองสภาเลย นั่นแปลว่าในอนาคต ถ้านโยบายอะไรก็ตามแต่ที่มันหนุนนำเศรษฐกิจดีและนักลงทุนมีความเชื่อมั่น มันจะเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นอย่างมาก และก็เป็นลบกับราคาทองครับ แต่อะไรก็ตามแต่ที่ไม่ดีเลยเนี่ย มันก็อาจจะเป็นลบกับในส่วนของตัวตลาดหุ้นได้อย่างชัดเจนเลย เพราะว่าร่างกฎหมายดังกล่าวนั้นมันจะผ่านง่ายมาก สสคุยกันเสร็จตีเป็นร่างกฎหมาย ส่งไปยังสว สวอนุมัติผ่านฉลุยเลย เพราะว่าเป็นพรรคพวกเดียวกัน ส่งต่อไปยังคุณลุงทรัมป์นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูครับว่าสำนักข่าวที่มีการรายงานมา ตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมเลย ถ้าลุงทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่งในวันแรกแล้วนะครับ สิ่งที่ลุงทรัมป์คาดว่าจะทำเลยก็คือการนิรโทษกรรมให้กับคนที่เคยสนับสนุนลุงทรัมป์เคยไปบุกทำเนียบขาวเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ลุงทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวผมจะนิรโทษกรรมให้กับคนพวกนี้ทั้งหมดเลย เพราะถือว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนรักชาตินะครับแหมคุ้นๆนะ <laughs> นะครับคุ้นๆเหมือนในประเทศไทยเรานะ แต่ว่าก็นั่นแหละครับทุกท่าน เป็นลักษณะแบบนี้ต้องจับตาดูครับ เชื่อได้เลยว่าแหมกลัวจังเลยครับ กลัวว่าจะมีการประท้วงกันในสหรัฐอเมริกานะถ้ามีประเด็นเรื่องตรงนี้เข้ามา แต่ก็ คงจะอาอาจจะไม่ได้มีความวุ่นวายอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะคอยติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดครับ นี่คือการสรุปประเด็นสำคัญของเราทั้งหมดครับ ทีนี้บางคนถามว่าแล้วมันไม่มีเรื่องสงครามอะไรมาช่วยทองหน้าบายเลยหรือยังไงเหรอคุณครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ติดตามข่าวเกี่ยวกับสงครามนะนักลงทุนครับ ต้องบอกว่ามันคือคนเนี่ยเขายังไม่ค่อยเล่นกันครับทุกท่าน เรื่องของประเด็นสงครามต่างๆ ไม่เล่นกันคือยังไงครับคำว่าไม่เล่นเนี่ยคือไม่เล่นนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีสงครามเนี่ยมีทุกวันดำเนินเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ตลาดเขายังเล่นเรื่องของการปรับพอร์ตการลงทุนครับ แล้วก็เล่นในเรื่องของตัวนโยบายภาครัฐ ราคาทองก็เลยยังไหลลงอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนให้ดูนะครับนักลงทุนครับ เชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวเราก็ยังคงเนี่ยเห็นไหมฮะ พอเลื่อนมาที่หน้าทวิตเตอร์แล้ว ก็ยังคงเป็นประเด็นเรื่องการเมืองที่ยังถูกพูดถึงกันมากที่สุด อ่า เมื่อวานนี้นะครับผมมีฮูตีนะ ยิงขีปนาวุธใส่เรือรบของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้หนุนทอง เพราะว่าตลาดเขายังไม่ได้เล่นปัจจัยเรื่องของสงครามกัน ไหนดูซิ โอ้โห เลื่อนลงมานี่มีแต่การเมืองทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย อืม อันนี้อะไรครับ For the first time นะครับ China introduced its domestically built อ๋อโอเคครับอันนะเป็นจรวดของประเทศจีน อืม โอเค อ่ะ น่าจะสรุปจบกันไปประมาณนี้สำหรับในส่วนของข่าวเช้าของเราครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางทองคำทางด้านเทคนิคกันบ้างแล้วครับคุณผู้ชมครับ